เป็นกำลังใจกับทีมงานลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มอันสดใสนำใจไมตรีดีงามของพี่น้องชาวเดชอุดมพี่น้องเมืองใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษบ้านไกลบ้านไกลที่มาให้กำลังใจชมผลงานการแสดงของลูกหลานชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้ครับขอกราบขอบพระคุณคณะผู้จัดคณะเจ้าภาพนะครับเพียงความเชื่อใจไว้วางใจกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยกราบขอบพระคุณท่านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับที่ท่านเมตตามาดูแลนะครับพี่น้องมาดูแลงานโดยตัวของท่านเองสำหรับค่ำคืนนี้ครับฮักเราก็ขึ้นฮอดพี่น้องเดชอุดมทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยศิริชัยหอมตั้งลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ ใส่แป้นพันแท้ใจเกินร้อยยกมือสูงสูงเหมือนทุกคนกันนะ อ่อนซ่อนน้ำใจพี่น้องมาเทื่อใดก็อบอุ่นคือเก่าตั้งแต่ปี 2559 ตั้งวงมาประเดิมงานแรกคือวัดเมืองเดชนะครับแล้วก็สืบยาวมาเรื่อยๆไกลๆมองได้พี่น้องก็มาให้กำลังใจอันนี้ปีที่7แล้วที่พี่น้องครับก้าวเข้าสู่ปีที่7แล้วที่สร้างวงเป็นของตัวเองพี่น้องก็ประคับประหงมดูแลเป็นอย่างดีเนาะนะครับกับเส้นทางสายนี้ศิลปินมากหนาหลายตาคนเก่าก็ยังอยู่ครบทีม
ครับ
คนใหม่เข้ากับมากกันหลายโดยเฉพาะน้องปาล์มครับน้องปาล์มอิทธิชัยใจเกินร้อยพี่น้องปรบมือแน่ รอบอพี่น้องรอบอ คุณนาคุณตาบอ โรงพยาบาลเดชอุดมแบนบอ ครับเอาบักลาไล่งานโตเนี่ย ครับ
สวัสดีครับผมน้องปาล์มอิทธิชัยนะครับผมเป็นคนบ้านปะมงใหญ่ครับเรียนจบโรงเรียนเดชอุดมนี่แหละครับผม
ใส่พี่น้องปลาโมงไงมาหลายบอ
อยู่ข้างหน้าเลยครับ
นาห้านเลย
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
เอาไปเฮ็ดงานอยู่ใส่ก่อนอยู่ใน TikTok อยู่ใน YouTube เป็นพยาบาลอยู่ใส่
ก่อนหน้านี้ผมเรียนจบพยาบาลครับจากพระบรมราชธานีนะครับผมจากอุบลนะครับผมแล้วก็เฮ็ดงานได้2
ครับ
ปีนะครับก็เลย อยากมาฮ้องเพลงนะครับกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมเพราะว่าเป็น FC ของ อันบอสนะครับผม <laughs> เป็น FC นะครับผมก็เลยอยากลองมาเบิงทางนี้นะครับผม
ครับ
จังไหนก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับจากพี่น้องทุกคนนะครับผม เป็นกำลังใจให้น้องปาล์ม อิทธิชัยในเด้อครับ
ครับเอาสวดๆแน่ปรบัมือเอาปรบมือเอาครับลูกหลานของอำเภอเดชอุดมอยากมาหัดลองหัดล่ำอยากมาลองเดินสายนะครับกับเส้นทางสายนี้ล่องเบิงสิไปได้ไกลนั่นคืออยู่กับพี่น้องบัดนี้เซน้องปาล์มแล้วก็ศิลปินพระเอกนะครับน้องแบงค์น้องเหลิมนะครับลุงเพชรภาพพี่น้องงานมือนี้หัวใจสำคัญก็คือร่วมเป็นงานการกุศลเพื่อสมทบทุนนะครับช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยพี่น้องเตรียมปัจจัยไว้ตามสะดวกตามกำลังศรัทธาเด้อนะครับในเบื้องต้นพี่น้องซอยมา140
ขอบคุณคร บ ครับ
บาทนั่นก็คือเป็นการกุศลแล้วเอาฝากศิลปินสาวอีกคนหนึ่งครับน้องสาวลาบอยศิริชัยน้องคณิงศิริการครับ